รัสเซียถล่มเคียฟมืดสนิท ทุบโรงไฟฟ้า ฐานต่างชาติ หนึ่งร้อยห้าสิบ จุด ขณะปูตินเยือนปักกิ่ง วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar วันนี้ปูตินอยู่กับสีจิ้นผิง และผู้นำพันธมิตรโลกหลายขั้วที่ปักกิ่งค่ะ งานนี้ประธานาธิบดีรัสเซียมีกำหนดร่วมงานทั้ง เอส ซี โอ องค์กรพันธมิตรเซี่ยงไฮ้ และงานฉลองวันแห่งชัยชนะของจีนที่ปักกิ่ง ปูตินจะอยู่ปักกิ่งถึง สี่ วันเลยนะคะ นานที่สุดในการเยือนต่างประเทศ แสดงว่าได้รับการไว้วางใจที่จะอยู่กับสีจิ้นผิง และจะได้พบกับน้องรักประธานาธิบดีคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนืออีกด้วย ในงานสวนสนามวันชัยชนะของปักกิ่ง กองทัพรัสเซียได้เปิดเผยนะคะ ผลปฏิบัติการล่าสุดในสมรภูมิยูเครน ช่วงนี้จะมุ่งเป้าไปโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน ถล่มโรงไฟฟ้าทั่วยูเครนเลย และยังไล่ล่าฐานฝึกทหารต่างชาติด้วย เล่นกันหนักในหลายเมืองของยูเครน การโจมตีโรงไฟฟ้ายูเครนทั่วประเทศ มีจุดมุ่งหมายเพื่อบีบให้เคียฟมืดสนิทไปจนถึงฤดูหนาว เอาคืนที่พยายามโจมตีโรงกลั่นน้ำมันและโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของรัสเซียไม่เลิก ทำไม่สำเร็จนะคะ ไม่งั้นปรมาณูกระจายทั่วยุโรปแล้วล่ะ แต่พอสกัดได้ใช้โดรน ด้านสื่อยูเครนเผยแพร่ภาพเหตุการณ์ไฟไหม้โรงผลิตน้ำมันขนาดใหญ่ในแคว้นโอเดสซา แล้วก็สถานีย่อยไฟฟ้าด้วยค่ะ อันนี้อยู่ชายฝั่งทะเลดำ Black Sea Fleet ก็อยู่ตรงนั้น จะยากอะไรที่จะโจมตีมาจากทะเลดำ โดยบริษัทพลังงาน ดีเทค ของยูเครนนะคะระบุว่าโรงไฟฟ้าสี่แห่งของบริษัทในแคว้นโอเดสซาถูกโจมตีตลอดคืนที่ผ่านมา ที่จริงก่อนหน้านี้ก็โจมตีนะคะ แต่วันนี้เน้นหนักเลย สถานีไฟฟ้าโรงกลั่นน้ำมันเรียกว่าจะให้เดี้ยงเรื่องพลังงาน แล้วก็มืดสนิทหนาวเหน็บในฤดูหนาว โหมดศึกสงครามนะคะ ใจดีมาแล้วค่อยทำค่อยทำเพื่อจะไม่ได้กระทบกระเทือนประชาชน มันยังไม่เลิกมันยังไม่จบงานนี้ จัดหนักแน่ นอกจากนี้กองทัพรัสเซียได้โจมตีท่าเรือยูเครนและระบบป้องกันภัยทางอากาศนาสามของนอร์เวย์ ทยอยส่งกันมานะคะ เก็บเรียบเหมือนกันแหละสำหรับรัสเซีย กระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่าในปฏิบัติการต่อเนื่องได้ใช้ทั้งเครื่องบินรบ ใช้โดรน ใช้ขีปนาวุธ ใช้ปืนใหญ่ ประสานการถล่มเป้าหมายถึง หนึ่ง ร้อยห้าสิบ แห่งไปแล้ว ด้านยูเครน รายงานว่าเกิดไฟไหม้รุนแรงในโอเดสซา โรงไฟฟ้าสี่แห่งเสียหาย บาดเจ็บหนึ่งราย แต่ประชาชน สองหมื่นเก้าพัน คนไร้ไฟฟ้าใช้จนถึงเวลานี้ ขณะที่มอสโกยืนยันการตอบโต้การโจมตีดินแดนรัสเซียของยูเครนนั้นไม่ได้เล็งพลเรือน พลเอกลาวารีเกรามิซอฟ เสนาธิการทหารบกของรัสเซียนะคะ เป็น เป็นผู้มารายงานเลย บอกว่านับตั้งแต่ต้นฤดูใบไม้ผลิกองทัพรัสเซียปลดปล่อยดินแดนไปกว่า สามพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร และปลดปล่อยนิคมอุตสาหกรรมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งทั่วยูเครน ปัจจุบันดินแดนของสาธารณรัฐประชาชนลูฮันส์ อยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียทั้งหมด สำหรับโดเนสปลดปล่อยแล้ว เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก ยี่สิบ น้อยๆ จะบรรลุเป้า อยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียไม่หมด ด้านเคอร์ซอนนะคะ อยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซีย เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ มากกว่า เอ่อ ตอนต้นไปนิดนึงนะคะ ภูมิภาคเคอร์ซอน เจ็ดสิบหก ซาโปริเซีย เจ็ดสิบสี่ โดเนสยังแค่ เจ็ดสิบเก้า เท่ากับไปพร้อมๆกันนะคะ มีโอกาสจะปลดปล่อยพร้อมๆกัน ล่าสุดนี้ก็เห็นปิดล้อมโจมตีหลายเมือง อันนี้ว่ากันไปเคสเคสนะคะ กองทัพรัสเซียยังคงรุกต่อเนื่องนะคะ ตลอดแนวรบเลย แนวรบยาวด้วย การสร้างเขตกันชนในภูมิภาคซูมี ปัจจุบัน ดินแดนที่กองทัพรัสเซียควบคุมในภูมิภาคนี้ เอ่อ คิดเป็น สองร้อยสิบ ตารางกิโลเมตร คือรัสเซียคุมอยู่ที่ซูมี คือปลดปล่อยแล้ว สองร้อยสิบ ตารางกิโลเมตร แล้วก็อีกที่หนึ่งคือภูมิภาคคาคีฟนะคะ ปิดล้อมกองทหารยูเครนในคูเปียนส์เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว เสนาธิการทหารบกยังระบุอีกว่ากองกำลังของเราควบคุมเมืองนี้ได้แล้วประมาณครึ่งหนึ่ง นั่นก็คือเลยครึ่งแล้วบางเมืองเกือบจะสุดทางแล้ว เหลืออีก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในเคอร์ซอนและซาโปริเซีย ตบท้ายนะคะด้วยคำพูดสุดแสบสันของป่าเดฟ ดมิทรีเมดเวเดฟ รองประธานสภาความมั่นคงแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย เขาบอกว่ามีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย สองเรื่องด้วยกันสำหรับพี่น้องฝาแฝดตะวันตก เขาไม่เอ่ยชื่อนะคะ แต่รูปชัดเลยเอายกขึ้นมา นั่นก็คือประธานาธิบดีเยอรมัน ฟริดริช เมอร์ส และประธานาธิบดีฝรั่งเศส เอมานูเอล มาครง ช่วงนี้ตัวติดกัน เสนออะไรเอาด้วยกันหมด เรื่องแรกเรื่องสองล้วนไม่เป็นประโยชน์ ที่จริงทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายนี้ล้วนไม่เป็นประโยชน์ต่อยุโรปนะคะ โดยเฉพาะ ฝรั่งเศสเยอรมัน เมดเวเดฟเขาว่าอย่างนี้ เขายังบอกอีกว่าเรื่องแรก ทรัมป์ยังมีชีวิตอยู่ สองสามวันมานี้ที่โซเชียลมีเดียเนี่ยโอขึ้นเทรนด์เลย ทรัมป์สิ้นชีวิต แตกตื่นกัน แต่ข่าวหลักไม่มีใครรายงาน จึงยังสงบลงได้ เรื่องแรก ทรัมป์ยังมีชีวิตอยู่ เรื่องที่สอง รัสเซียบุกกระหน่ำรุดหน้าบรรลุเป้าหมายปฏิบัติการทหารพิเศษ ทั้งแซะทั้งเย้ยเลยนะ ว่าโม้ไปเถอะเรื่องอะไร ตอนนี้รัสเซียบุกจนไปถึงเกือบส่วนกลางเมืองหลวงแล้ว ตอนนี้ใช้ลูกยาวเยี่ยม ไม่ได้จำกัดว่าวันหนึ่งวันใดข้างหน้า จะไม่ใช้กองทัพภาคพื้นดินไปเยือนเคียฟ เมดเวเดฟยังแซะผู้สนับสนุนหลักของยูเครนอีกว่า ฝาแฝดสองคนนี้เป็นพวกประหลาดที่หาได้ยาก คนหนึ่งกระหายการแก้แค้น อีกคนหนึ่งเป็นไก่ตัวผู้ที่กลัวนักล่าหน้าประตู แฝดกำลังแบล็กเมล์ทรัมป์กับปูติน แฝดคงลืมบทเรียนจากสงครามโลกครั้งที่สองไปกระมัง สถานการณ์อาจจบลงเหมือนอย่างที่เคยเกิดขึ้น ใน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เขาบอกว่าหลังสงครามโลกครั้งใหม่นี้ พวกเขาก็อาจต้องถูกระบุตัวตนด้วยฟันเช่นกัน เอ ภาษาเราเขาเรียกว่าแช่งนะ แต่นี่เขาบอกว่า ทำนาย ฟันธง อะไรก็แล้วแต่ นั่นก็คือเห็นอนาคตของยูเครนจะเหมือนสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แต่มันก็อาจจะไม่เหมือนนะคะ เพราะว่าเงื่อนไขเกี่ยวกับปัจจัยด้านอาวุธยุทโธปกรณ์มันเปลี่ยนไป
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม